สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูระบบไฟฟ้า โคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งไม่มีไฟฟ้าเข้าเลย นี่เขาเรียกระบบ off grid นะครับ ใช้ตู้เย็นพัดลมหม้อหุงข้าวได้นะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ Apple Green นะครับ พันสองร้อยวัตต์ ตอนนี้ช่างของเรากำลังทำการวายสายไฟนะครับแบตเตอรี่ที่เราใช้สี่ลูกนะครับ เป็นแบบ diff gel นะครับ
กูเห็นที่แรก
กำลังต่อสวิตช์ไฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทดสอบระบบกันนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือการทดสอบครับพัดลมใช้ได้ครับ สิบหก นิ้วใช้ได้สบายสบายหลอดไฟทั้งหมดเปิดพร้อมกัน ห้า หลอดนะครับ ครับ ครับ ใช้ไฟทั้งหมด หก หลอดนะครับ แต่นี้เปิด ห้า หลอด ถือว่าผ่านครับ เป็นระบบเล็กๆครับตัวนี้ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ส่งงานครับ ส่งงาน เป็นไงบ้างครับ สว่างดีไหมครับเพื่อนๆ สนใจติดต่อได้นะครับ ยู บี โซล่าเซลล์ นะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับ มีปัญหาอะไรโทรหาเราได้เลยนะครับ รับปรึกษาฟรีนะครับ ขอบคุณครับ